แล้วหน่อยก็ได้
ไหลมาเนี่ยน็อต
หลุดไปแล้ว
ล่าสุดหลุดไปแล้วเลย
ไม่มีคนหยุดมึงแล้ว
ทักปักมาหน่อยดิ
เพิ่งซื้อเพชรมาห้าร้อย
อุ้ยยี่สิบ
สวยดิ
I'm sure you'll be surprised when you see me. I gotta go she อยากจะ ride with me หัวใจฉันคงไม่วางให้เธอทำร้ายอีกทีจำ
สี่สิบเจ็ดแล้ว มึงไม่มีทางได้อยู่บวกนี้หรอกเพื่อน
เข็มขัดแพงสุดเหรอถ้าตีขึ้นสิบแปด
ไม่พี่ผลทองแพงสุด
ทองมันเปอร์เซ็นต์น้อย
ติดเหรอ แน่นอนเพื่อน
เอาอะ
แล้วกูเปิดสุ่มคราฟอีพิกอีกหกอันโป้
อุ้ยสิบแปด
ตัดมาสิบแปดสองชิ้นนะแบงค์ดูแบงค์ดู
สี่ไปห้าไม่คุ้มเลย เออเอาสิบแปดน้องไม่เอาสิบหกหรอ
โคตรบ่อยเลยนะเว้ยดันปีกอะไอ้แบงค์
กูไม่พี่แบงค์สิบเจ็ดแล้วนะ อุ้ย เวอร์จ้า อุ้ยสิบแปดแล้ว
สิบแปด
สิบแปดโอ้โห เฮีย
มาเดเฮียมึงก็มาเด
แต่มึงก็มาดิถอยกับพวกกูไหมล่ะ
บอลบอลมึงต้องเล่นแถวนี้เว้ย
โอ้ยในห้องน้ำ เวนเซากูโต๊ะ
อ๋อขอโทษนะเอาโกฉันว่าฉันคงกลับไปไม่ทันก่อนเที่ยงคืนแน่
เฮ้ย โอ้โหชาววันมา
ทำไมถึงไม่มาตามสัญญา
ไอชอนไอชอนชอน
ได้เผาให้ได้พี่เอาไปเลย
ดึงมาดึงมา
เดียวอะไรอ่ะ
สุลต่านอยู่แล้วผมอ่ะ
สุลต่าน
สิบห้าขึ้นสิบหก
ของพี่ดีอยู่แล้ว
สวยขึ้นสิบหกละ
เดี๋ยวดูแม่งตีโคตรง่าย
ขึ้นของพี่ขึ้นยันสิบแปดเลยนะ
ตื่นมาห้าชั่วโมง ง่วงละ
กูหิวข้าว
แล้วเว้ย
ก็ไม่ได้นอนกลางคืนแน่เลยนอนแต่กลางวัน
โอเคสิบเจ็ดคลิกเดียวเว้ยพี่สิบเจ็ดแล้วขนทอง
สวย
ห้าพันห้าพัน อีกปะ
จัดไปครับอาจารย์เนาะ
แต้ม
นี่ตีโคตรง่าย
สิบแปดทีเนี้ย
ยี่สิบทีเนี่ย
ขึ้นสิบแปดพี่
อาจารย์ดึงหินน้องด้วยครับอาจารย์
อันไหนอะพี่
เอาใครแย่งดึงไปแล้ววะ
ไม่มีนะพี่
มีคนดึงไปแล้ววะ
มีคนตีซ้อนนี่หว่า
สว่างขึ้นมา
ไอปอนดูไอปอน
ฮะ
ดูดูบวกสิบแปดแล้ว
ติดแล้วพี่สิบแปด
สิบแปดแล้ว
เออ
เก็บแต้มไว้ดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวตีขึ้นสิบเจ็ดพี่เดี๋ยวตีขนทองขึ้นสิบเจ็ด
เออเขาคิดได้หมดแล้ว
การคำนวณ
เออสิบเจ็ดละ
นี่ไง
เดี๋ยวติดขนทองสักสิบแปดชิ้นหนึ่งก็ไปขาย
ลงปีกให้พี่ไอ้สิ
กระจันตัวเดียว ถึงขั้นต้อง
มาว่ะขนทองขึ้นสิบแปดว่ะ
เย้ของจริงว่ะน้องกำไร
มันจะเป็น
อย่างมึง
เปียบสิบแปดว่ะกำไรเว้ย
เราเป็นเงินครูดิกูบอกเลยพี่เบสมันตามยันบ้านอันนี้ไม่ใช่เงินเขาไงเขาไม่รู้จะตามไปเพื่ออะไรไง
เออขนดำสิบเจ็ดแล้วเว้ย
หมวยโทรตามอ่ะ
ได้ได้เลยได้เลย
อุ้ยไหนไม่มีอะไรเลย
เปิดมาสีม่วงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยยับ
สีแดง
เออคนดูสิบแปดชิ้นแล้ว
ก็ซื้อสิบหกมาใหม่
เดี๋ยวผมขึ้นแต้มกี่หมื่นแล้ววะเนี่ยสามหมื่นแล้วผมขึ้นประดับสิบเก้าดีกว่าพี่
ยี่สิบก็รวยอ่ะเดดไลน์ไม่มีใส่เลย
ป่าเดดไลน์
พร้อมซื้ออ่ะคนนั้นอ่ะ
ติดให้พ่อถึงนะลูก ติดให้พ่อถึงนะลูก สิบเก้าพี่เข็มเข็มขัดสิบเก้า
สวย
แล้วหน่อยก็ได้
ไหลมาเนี่ยเนาะ
หลุดไปแล้ว
ล่าสุดหลุดไปแล้วเลย
ไม่มีคนหยุดมึงแล้ว
ทักปักมาหน่อย
เพิ่งซื้อเพชรมาห้าร้อยเพชรสี่ร้อยเพชรหมด
อุ้ยยี่สิบ
ยี่สิบ
สวย